ขออนุญาตรีวิวนะครับ เครื่องเล่นเกม retro นะครับ รูปทรงเกมบอยที่ต้องใช้ว่ามาแรง ในกลุ่ม ชาวเกมเก่าคนไทย แล้วก็ทางต่างประเทศด้วยในขณะนี้นะครับ เป็นเครื่องยี่ห้อ Anbernic นะครับ รหัสชื่อรุ่น RG35XX นะครับตัวนี้ Anbernic ครับ นี่ Anbernic RG35XX กับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกม Emulator รูปทรงมองผ่านๆใครก็ต้องบอกว่าเป็นเกมบอย เฮ้ยเกมบอยยังมีอีกเหรอ เนี่ยครับเกมบอยครับ รูปทรงมันใช่เลยนะครับ ดูด้านข้าง ด้านหลัง เพียงแต่รุ่นนี้ไม่มีตลับใส่แล้วนะครับ เพราะมีเกมอยู่ในตัวแล้วนะฮะ ทำดีไซน์รูปทรงออกมาได้ ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงแต่อาจจะไม่เหมือนเลยนะ แต่ดูแว็บแรกคือมันใช่ นะฮะ มีปุ่มกดอย่างนี้นะครับเนี่ย Select Start เมนู AB ใช่ไหม มีตัวนี้อีก โอเคครับ เพิ่มลดเสียง power กดค้างเอาไว้ กดค้างเอาไว้แล้วก็ปล่อย เนี่ยครับ ขึ้นโลโก้ Anbernic แล้ว แล้วเดี๋ยวจะขึ้นโลโก้อีกรอบหนึ่ง นะครับ เพราะนี่เป็นซอฟต์แวร์ของ Anbernic ยังไม่ได้ทำเฟิร์มแวร์อะไรใหม่ทั้งสิ้น เข้ามาก็จะเขียนว่า favorite เดี๋ยวนะ เครื่องมาเขียนว่า Game Room favorite history search setting นะครับ เราจะเข้าไปที่ Game Room มี external card กับ built-in card เพราะว่าตัวนี้มีเกมในเครื่องมาให้แล้ว แต่เกมไหนไม่มีอยากลงเพิ่ม ซื้อการ์ดมาลงเองได้ครับ ง่าย เข้าไปที่ built-in card นะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวจะไล่ดูตั้งแต่ว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นมาจาก เครื่อง Wonder Swan ครับ มีมาให้ 70 เกม ไม่น้อยครับ นี่ครับ เกมเยอะ เกมเยอะ มีปกมาให้ด้วยบางส่วน นะฮะ เกมเกียร์ มีมา 117 โอ้โห ร้อยเท่าไหร่ครับ 127 เกมครับ ไม่น้อยครับ เกมเกียร์ของเซกา มีหน้าปกมาให้บางส่วนนะครับ เกม Neo Geo Pocket 39 เกมก็ถือว่าเยอะครับ เยอะ เกม Exclusive ของเครื่องเขานะครับ เกมต่อสู้มีมาเยอะครับ SNK PC Engine มีมาให้ 77 เกมครับ พอสมควร เกมบอยขาวดำมีมาให้ 404 เกม นี่ครับ มีหน้าปกมาให้บางส่วน เดี๋ยวจะลอง เกมดูนะครับ นี่เกมที่ผมเล่นเป็นก็คือเกมมอเตอร์ไซค์ Motocross Machine นี่เล่นกับคอมพิวเตอร์ไปเลย ด่าน 3ดีกว่า แบบนี้ไปเลยครับ น้ำมันหมดเร็ว เอ้ย เวลาลดเร็วครับ ลองดู เมื่อก่อนตลาดเกมรวมใจคิดกันมากเลยเกมนี้นะฮะ ตลาดเกมรวมเกมแรกที่บ้านซื้อมาเล่นกันก็จะมีเกมนี้อยู่กับมาริโอครับเสมอ จึงทำให้เกมนี้เป็นเกมที่คุ้นเคย มาตั้งแต่วัยเยาว์เลยฮะ นี่นะครับโอเคครับ โอ้ยต้องยกล้อหน่อย นี่โอ้ย โอเคครับประมาณนี้ครับเล่นได้มี save state นะครับโหลด save ได้ ไม่ต้องเล่นรวดเดียวให้จบนะครับสามารถพักมาเล่นวันอื่นได้อีก คิด แล้วก็จะดู Game Boy Color ครับแต่ในเครื่องนี้เสียดายไม่มีเกมมาริโอมาให้ ฉะนั้นเราต้องลงมาเองต้องมาลงเองครับ เหมือนจะกลัวโดนเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่าเกมตระกูลมาริโออะไรไม่มีมาให้ผมต้องลงเองครับ เป็นมาริโอ ROM hack นะครับ Super Mario Land hack เป็นภาพสี นี่ครับลองดู ภาพสีประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค ไปเลย โอ้ตัวเล็กแล้วครับ เล่นผ่านมองผ่านจอมือถือไม่ถนัด เอาป๊อกซะหน่อย เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ครับนี่เล่นได้ Game Boy Color สีอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปลองดู เกมอื่นบ้างแล้วเข้าที่ built-in card นะครับ Color ไปแล้วอันนี้ Mega Drive นะครับ Mega Drive มีมาให้600กว่าเกมครับ ไม่น้อยครับเนี่ย มีหน้าปกมาให้บางส่วนเหมือนเดิม ให้เยอะอยู่ แต่เกมท้ายๆอาจจะไม่มีปกให้ต้อง ดูชื่อเอานะครับหรือไม่ก็ต้องใส่เพิ่มเอาเองอย่างนี้ เครื่องเซกานะครับเนี่ย มีมาให้197เกมครับไม่น้อยเหมือนกัน Super Famicom นี่แบบโอ้โหสุดยอดเลย มี1,400กว่าเกมครับไม่รู้ซ้ำบ้างไหมเนี่ยลองดูอะไรดีเต่านินจาเหรอ Rockman เมกาแมน7เป็นยังไงครับ ขอลองดูหน่อยครับเมกาแมน7เป็น ROM ฝั่งอเมริกาใช่ไหม โอ้ สีสันสวยงามดีครับ ข้ามได้ไหมครับ cutscene นี้ ไม่ได้ ขอข้าม cutscene ไปนิดนึง ครับ นานมากเร่งไม่ได้ด้วย โอ้มันคุยไม่เลิกอีกแล้วครับ โอเคใส่หมวกพร้อมลุย ไม่คุยอีกแล้วครับ งั้นขอพักการคุยนิดโอเคครับไม่ต้องคุยแล้วไปเลย คุยเยอะเหลือเกินด็อกเตอร์ ไปได้ยังครับ โอ้โหคุยอีกแล้วฮะ คุยเงี้ยไม่เสียเวลามาก เอาเป็นว่า มันคุยนานครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะให้ดูภาพคร่าวๆก่อนมาเล่นได้แหละ cutscene มันเยอะ นะครับ Super Famicom เล่นได้ครับ เกม Famicom เนี่ยครับมีมา600กว่าเกมครับเดี๋ยวลอง Contra ดีกว่าเกมแรก นี่ โอ้เกมเยอะครับเยอะเยอะเยอะ แต่ เกมดังๆเยอะครับมี Contra มาให้ เข้าไปเลยครับ Contra 1นี่ครับ30ตัวมาให้เลยนะครับไม่ต้องทำสูตร ไม่ต้องทำสูตร30ตัวอย่างนี้จบแน่ใช่ไหม โอ้โหมีปืนกระจายมาให้อีกดูดิครับ มาถึงก็ปืนกระจายแล้วใน ROM hack เนี่ย มาถึงก็ปืนกระจายเลยนะ ไม่เอาครับปืนเอ็ม อ๋อตกน้ำ โอเคครับเล่นได้เล่นได้สบายสบาย สบายสบายสำหรับเครื่อง Famicom เกม Advance มีมาให้900กว่าเกม เกมดังๆเยอะ มีต้นสลักเหรออู้ดราก้อนบอลครับ เกมขึ้นชื่อลือชาใน Advance นะครับ ต้องเล่นใช่ไหมครับต้องมีติดเครื่อง ลองดูครับ โหลดนานไหม Sorry ทำ cutscene ไปเลยครับ ลุย โอเคครับ สบายเกมนี้เกมที่ใครก็ต้อง test นะครับ เพราะเล่นง่ายแล้วก็ใช่ไหมภาพ กราฟิกโอเค เล่นง่ายหมายถึงว่า มันก็ไม่ง่ายนะครับ <laughs> นี่ครับโอเคครับ ประมาณนี้ให้ดู แล้วก็จะมี เกม arcade มี Neo Geo Pocket ด้วย จะดูมีกี่เกมครับ Neo Geo Pocket มีมา141เกม พวก arcade มีเยอะไหมฮะ arcade ก็มี40กว่าเกมครับพอได้พอได้ PlayStation นะครับนี่แหละเครื่องชูเรียกเป็น ลำเป็น emulator ชูโรงของเขาเลยว่าเขาเล่น PlayStation ได้นะครับ ดูซิว่ามีกี่เกม อันนี้เมม64 กิกนะครับ เขาลงมาให้ประมาณ 56 เกมเหรอ โอเค มี เกม ดังๆมาไหมลองดู Castlevania Symphony of the Night ครับ Castlevania Symphony of the Night ขอข้าม cutscene นิดนึง มาแล้วมาแล้ว ท่องชื่อง่ายๆครับ1792 ปีคศ นี่ครับ ลองเข้า title เกมเลยโหลดนานไหมเอ่ย ไม่ต้องมีแผ่นซีดีแล้วน่าจะโหลดเร็ว นี่ครับ โหลดไม่นานมากมาแล้ว โอเคเลย Cutscene โอเค cutscene
Die, monster! You don't belong in this world. It was not by my hand that I'm once again.
โอเคครับ เล่นได้นะ ออก ผมจะลองดูเกมที่ผมเล่นค้างเอาไว้นะครับ อยู่ใน Built-in Eternal Card นะครับ เกมเมื่อกี้เมาครับ เล่นค้างเอาไว้อยู่ ชอบ เล่นค้างไว้แล้วก็โหลด stage ได้เลยนะครับ ง่ายๆ เล่นต่อจากที่เล่นค้างไว้ได้เลย นี่ครับ วิ่งหนีเจ้ายักษ์ตัวนี้ โอ้ โอเคครับ เนี่ย ประมาณนี้เลยภาพ จริงๆเกมนี้ต้นฉบับได้เป็นของเครื่อง 16 บิตนะครับ แต่มีการเอามาปรับปรุงใหม่ลงใน PlayStation โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ test ให้ดู นะครับ เวลาปิดเครื่องก็ กดค้างไว้แล้วปล่อย พูดบาย นะครับ อ้าว มี sleep mode ด้วยนะครับ กดทีเดียว เป็น sleep mode ครับ ดีครับมี sleep mode กดค้างไว้ นี่ครับ goodbye ครับ ก็ดีครับมี sleep mode ด้วยเพิ่งจะทราบ แต่ตัวนี้เห็นเริ่มมีคนเจอกันบ้างแล้วว่าหน้าจอเริ่มเป็นเส้นครับ ในเมืองนอกเริ่มเจอคนไทยเริ่มมีคนเจอแล้วนะครับ เห็นเขาว่ากันว่าเจอกัน10 ใน 100ก็ขอให้เจอแค่1 ใน 100นะครับที่เครื่องจอมีปัญหาเพราะว่า เห็นว่ากันว่าตัวนี้ราคามันถูกเพราะว่าเขาลดสเปคของลงใช้จอเกรดถูกนะครับตัวนี้เห็นว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหานะขออย่าให้เจอปัญหาเลยก็แล้วกันครับ ขอให้เล่นได้ยาวๆสัก ปี2 ปีก็ยังดีฮะ นะครับสั่งมาเล่นได้ ประมาณ 3-4 วันแล้วครับถือว่า ติดใจเหมือนกันพกง่าย ข้อดีคือมัน save state นี่แหละครับทำให้เรา เล่นไม่เก่งแต่เราก็สามารถเล่นผ่านได้นะ โอเคครับ ขอ จบการรีวิว เจ้าเครื่อง Anbernic RG 35XX ไว้ประมาณนี้อันนี้รีวิวแบบชาวบ้านเลยนะครับ อันไหนผิดพลาดประการใดยังไงขออนุญาตขออภัยด้วยนะครับเพราะผมก็เป็นแค่คนที่ชอบเล่นเกม แล้วก็ซื้อมาเล่นส่วนเรื่องเฟิร์มแวร์ ROM ต่างๆไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่ว่าเฟิร์มแวร์ตัวไหนจะดียังไงนะครับอันนี้ ให้ดูประมาณนี้ครับผม